สิ้นสุดการรอคอยขึ้นแท่นว่าที่คุณพ่อคุณแม่แล้วสำหรับเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีและพราวฟ้าการัญชิดาหลังจากที่ทั้งคู่ประกาศข่าวดีเบบีมาแล้ว และก่อนหน้านี้ทุกคนต่างเป็นห่วงสายพราวฟ้าหลังเธอมีอาการแสบอกเป็นกรดไหลย้อนแฟนๆต่างแนะนำงดอาหารเผ็ด ซึ่งอาการของเธอก็ดีขึ้นตามลำดับจนหายดีแต่ล่าสุดเธอพบอีกอาการคือท้องผูกเสี่ยโบ๊ทเผยคลิปสาวพราวฟ้าเล่าว่าท้องผูกไม่ถ่ายมานานห้าวันทำทุกวิถีทางแล้วเบ่งนานก็กลัวเบ่งนานไม่ดีกินหลายอย่างมากที่เขาบอกว่า จะถ่ายก็ไม่เกิดอะไรขึ้นไฟเบอร์ที่คุณหมอให้มาก็ไม่มีอะไรช่วยคุณแม่ได้เลยท่ามกลางชาวเน็ตคอมเมนต์แนะนำอาทิน้ำลูกพรุนค่ะห้ามเบ่ง น้ำสับปะรดกับน้ำมะขามคดีมากๆทางนี้กินชากุหลาบลิ้นจี่ของชาตามือค่ะออกเยอะมากแต่จะเข้าห้องน้ำบ่อยหน่อยแม่ดื่มน้ำเยอะนะคะให้ได้สามลิตรต่อวันคนท้องไม่แนะนำให้เบ่งอือแรงนะคะท้องผูกเป็นเรื่องปกติค่ะแม่เกิดได้กับแม่ท้อง เพราะน้องเริ่มตัวโตไปเบียดลำไส้แม่เดี๋ยวยังต้องเจออีกเยอะค่ะแม่สู้ๆจ้า แนะนำปกติถ่ายยากแล้วตั้งท้องหนักกว่าเดิมแนะนำทานนมแอนมันช่วยได้ค่ะดื่มวันละสองแก้วจะช่วยอาการท้องผูกให้ดีขึ้นค่ะเป็นต้น